สวัสดีครับมิตรรัก เอฟ ซี สุผู้สุคน เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า มื้อนี้ล่ะเด้อครับเด้อแจ้งข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเด้อมื้อนี้เด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพง มือรุ่นมืองามมือดีมือเลิกมือมื้อนี้มือวันศีลน้อยว่าเป็นหยังมื้อนี้ศีลน้อยศีลน้อย แม่ฮันนี่ถ่าอยู่ เอา ความเชื่อความ ศรัทธา ขอฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา เว้าข่าวกันไปส่วนเรื่องดราม่าก็จบกันเนาะครับเนาะบอสโจเพิ่นก็เคลียร์เรียบร้อย เออเฮาก็เห็นใจน้องนุ่งมันอาจสิบ่ฮู้น่ะ เนาะก็อย่าว่ากัน สิ่งที่บ่รู้คือสิ่งที่บ่ผิด อภัยกันได้ก็อภัยกันสังคมไทย มนุษย์เฮานำกันดูแลกันไป น้องเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้เพิ่นเคยเล่นจังซั่นเนาะบ่เป็นหยังบ่ว่ากัน ก็บ่ถือสมถือสาผมก็เห็นอยู่ผมก็เบิ่งผมก็เอ้าน้องคือเฮ็ดจังซั่นก็บ่เป็นหยัง คือเพิ่นก็มาบอกแล้วบ่ให้ให้เพิ่นให้อภัยอยู่บ่เป็นหยังแต่ว่าก็อย่าเฮ็ดอีกเพิ่นว่า แม่ฮันนี่ว่าเนาะก็ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผมผมเห็นผมรู้ผมฝันมาผมเห็นผมได้ไป มื้อนี้ล่ะมื้อดีมื้อสันวันดีละมื้อนี้เอาพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน กราบสมิธรักแฟน ช่องของเฮา เอฟ ซี ช่องผม เคยเซกาผ้าเฮเด้อครับบ่าวหลัดดำเนินการ ฝากพี่น้องติดตามนะครับ คนติดตามยังหน่อยอยู่แต่ก็กระทำ ผมก็เฮ็ดคือเก่าหน่อยหลายผมก็เฮ็ดคือเก่าบ่ได้ นี่ดอกก็ พยายามสิอัดคลิปลงเรื่อยๆล่ะครับพยายามสิเฮ็ด ให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนคลิปที่ผมอัปโหลดลงมื้อเช้านี่ก็คือเป็นเหตุการณ์อยู่แถวบ้านล่ะครับคน กฎหมายอ่อนเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้เมามาเฮาเฮ็ดหยังเขาบ่ได้ เฮาเฮ็ดเขาเขาก็อ้างว่าเขาเมา ก็เบิ่งตามคลิปล่ะครับควรบ่ควรสมควรส่ำใดแต่ว่าผมก็ว่าผมทนเต็มที่อดเต็มที่แหละ ผมก็พยายามเจรจาให้มากที่สุดผมสิบ่ใส่กำลังใส่อารมณ์ คนมัน บ้าเนาะ มันก็มีหลายอันหลายอย่าง คือบ้านที่ผมอยู่น่ะผมซื้อของเขามาบัดที่นี่เขาก็เหลือใจน้ำข้นจังซี่นะ ตอนเขาขายเขาก็ขายถือพ่อ นี่มากเขาก็อยาก เสียดายนะ แต่เขาก็มีปัญญาเอาคืนดอกเออก็เว้ากันไปสร้างมัน ผมก็แจ้งให้ทราบ เรื่องนี้นะของเฮาก็คือน้องอุ๋งอิ๋งล่ะครับมื้อนี้เด้อแม่ฮันนี่เพิ่นถ่าอยู่ ผมมีความลับสิบอกก็คือ แม่ฮันนี่บอกว่าคันบ่มีหยังผิดพลาดเด้อมื้อนี้เด้อ คันบ่มีหยังที่ว่าเฮ็ดให้แม่ฮันนี่เสียใจหรือว่าให้แม่ฮันนี่นี่ โอ้ยนอกจากกระเป๋าเนาะไปยังนี้ ก็คือ แม่ฮันนี่บอกสิให้สามตัว ที่บอกผมมาเด้ แม่ฮันนี่ว่าคันบ่มีหยังผิดพลาด หรือว่าบ่มีหยังที่เฮ็ดให้แม่ฮันนี่ต้องเสียอกเสียใจ บ่มีหยังเฮ็ดให้ ขุ่นเคืองหมองใจ แม่ฮันนี่บอกแม่ฮันนี่สิประทานให้สามตัวตรง แต่เน้นๆคือแม่ฮันนี่อยากได้ดอกกุหลาบมันแหละกับฝาก เอฟ ซี นะเด้อผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดได้เบิ่งในนี้ก็ ถือไปให้เล่าน้ำแน่ครับผู้ละช่อสองช่อ นี่หน้างานเพิ่นก็มีดอกว่าแต่ว่าคนก็บ่นิยมคนเพิ่น แต่ว่าจริงๆแม่ฮันนี่มักกุหลาบ มักความสวยงาม แต่มื้อนี้สิมีพิเศษคือพี่สาวแม่ฮันนี่เพิ่นสิไป นำ เด้อ คือดีเจ น้ำยืนน่ะเพิ่นไปช่อง ดีเจน้ำยืนน่ะเพิ่นสิพาไปเพิ่นไปหากันมาเมื่อวานเพิ่นพาไป เออผมก็เบิ่งข่าวเบิ่งหยังนำกันผมก็ ติดตามอยู่ครับแต่ว่าผมบ่มีโอกาสที่สิไปเดินสายคือเพิ่นครับก็ ฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนก็อย่าว่า อยู่กับหม่องคือรู้อ่าคือผมก็ติดตามช่องทุกคนนั่นแหละผมติดตามทุกคนแต่ทุกคน นั่นแหละครับก็คือขอกำลังแรงใจกับพยายามอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆส่วนดามงดราม่าเฮาก็ตัดถิ่มไปโลดบ่เป็นหยังดอก บอกสอนกันได้เว้ากันได้คนเนาะ อืม ถ้าหมูหมาเฮายังเลี้ยงยังสอน คนมันต้องสอนกันได้ล่ะครับบอกกันได้ล่ะครับ เว้นแต่อันธพาลแถวบ้านน่ะสอนบ่ได้บอกบ่ได้ <laughs> เออเว้ากันไป เว้าจาพญายุย ขอให้ มิตรรัก เอฟ ซี สุผู้สุคนครับเขามากดติดตามให้ผมนะครับบ่ คือเดี๋ยวนี้มันมีเดี๋ยวกดติดตามมั่งเดี๋ยวถอดออกมั่งไอ้ยังผมก็บ่เข้าใจคือกันล่ะเออบ่เป็นหยังบ่อยากติดตามก็บ่เป็นหยังก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟัง เอฟ ซี ที่บ่ถิ่มบ่ปะ ยังซอยเกื้อหนุนผมอยู่ก็บ่เป็นหยัง อืมเพราะว่าผมเฮ็ด ด้วยใจซื่อ คือบางเที่ยเฮา เฮามีช่องสิมันก็เป็นการระบายอย่างหนึ่งเด้เนาะผมก็อยากบอก เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะแม่ๆพ่อๆเอื้อยๆป้าๆน้องๆน้องๆสุผู้สุคน มันก็ได้ระบายบางเที่ยเฮาเฮ็ดงานหลายเฮาบ่ได้เว้าได้จากับไผแต่จังซี่ได้มาเว้ากับ เอฟ ซี ก็ดีใจเออมีความสุขเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์หรือว่า เอฟ ซี ติดต่อจังซี่ดีใจดีใจเด้พี่น้องจักมันเป็นหยังก็คือจังเฮามีหมู่มีพวกมีพี่มีน้องเพิ่มขึ้นมาเฮ็ดให้เฮาบ่เหงาเฮ็ดให้เฮาบ่โศกบ่เศร้าเฮ็ดให้เฮามีพลังเดินหน้าบางเทื่อมันก็ท้อก็ถอยจังซี้เออจังเดี๋ยวนี้ก็เฮามีน้องอุ๋งอิ๋งติดตามบางเทื่อเฮาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งไปเออความน่ารักของน้องส่วนใดที่มันพิเศษเฮาก็เบิ่งเด้ลางเทื่อน้องเว้ามาบ่ฮู้เรื่องเด้พี่น้องสังเกตดีๆเด้อแล้วมื้อนี้มันสิมีพิเศษอย่างหนึ่งให้ทุกคนสังเกตเด้อครับเด้อให้ทุกคนสังเกตตอนน้องอุ๋งอิ๋งสิจับลูกบอลหรืออิหยังจักอย่างนี่แหละที่ที่ผมเห็นเด้มันสิมีอิหยังจักอย่างเนี่ยอยู่ข้างๆอ่ะแต่ผมว่าแม่ฮันนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเห็นนะนะแต่ว่าแม่ฮันนี่เพิ่นซื้อมาเพิ่นบอกว่าคันบ่มีหยังผิดพลาดในในในงานนะเพิ่นสิประทานสามตัวตรงเป็นให้สมนาคุณเอสุผู้สุคนนี่แหละลูกหลานนี่แหละผู้เฮาเชื่อถือศรัทธาเพิ่นนี่แหละเพิ่นสิประทานให้เพิ่นว่าก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ไปก็อยู่ในระเบียบอยู่ในกฎในเกณฑ์ของศาลเด้อครับเด้ออย่าไปเฮ็ดหยังผิดพลาดอย่าไปเฮ็ดหยังลบหลู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมมันมีคนบ่ดีอะแฝงครับมันมีคนบ่ดีแฝงเข้าไปมันสิไปเฮ็ดให้ทางลบนะว่าไม่หยังดอกก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สุภสุคนได้ติดตามเด้อครับเด้อมื้อนี้มื้อสันวันดีเฮาสิไปพ้อกันพบพ้อกันผมก็สิติดตามไลฟ์สดของสาวน้อยตลอดนั่นแหละเมื่อไว้เว้าจากันกันฟังเออครับมื้อนี้ก็สมมาพ่อห้าคนเนาะก็ขอกราบสวัสดีครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามเด้อ